วันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระผู้ช่วยให้รอด ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเก้าก ข้อ สี่สิบ ถึงข้อ สี่สิบสี่ กล่าวว่า ฝ่ายคนทั้งปวงที่เดินผ่านไปมานั้น ก็กล่าวเหยียดหยามพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ยว่า เจ้าผู้จะทำลายพระวิหาร และสร้างขึ้นในสามวันน่ะ จงช่วยตัวเองให้รอด ถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า จงลงมาจากกางเขนเถิด พวกมหาปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ และพวกผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์ว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ เขาเป็นกษัตริย์ของชาติอิสราเอล ให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด เราจะได้เชื่อถือบ้าง เขาไว้ใจในพระเจ้า ถ้าพระองค์พอพระทัยในเขา ก็ให้ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิด ด้วยเขาได้กล่าวว่า เขาเป็นพระบุตรของพระเจ้า ถึงโจรที่ถูกตรึงไว้กับพระองค์ ก็ยังกล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์เหมือนกัน สังเกตคำพูดที่พวกศัตรูของพระเยซูใช้ เขาพูดว่า ถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำพูดเดียวกันกับที่มารใช้ เมื่อมันกำลังทดลองพระเยซูในตอนเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์ และในทั้งสองกรณีนี้มีจุดประสงค์เดียวกัน นั่นคือเพื่อผลักดันให้พระเยซูทรงปกป้องอัตลักษณ์ของพระองค์ด้วยการทำสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงควรทำ และคนเหล่านั้นกำลังกดดันให้พระองค์ทรงทำอะไร เขากำลังทดลองให้พระองค์ทรงละทิ้งพันธกิจของพระองค์ เพื่อกดดันให้พระองค์ทรงหยุดกระทำการที่พระเจ้า พระบิดาทรงส่งให้พระองค์มาทำ เพื่อกดดันให้พระองค์ทรงหยุดช่วยเราให้รอด ซึ่งเราเป็นคนที่ต้องการพระองค์มาก และเพื่อกดดันให้พระองค์ทรงช่วยตัวเองให้รอดแทน คนเหล่านั้นเสนอด้วยซ้ำว่าเขาจะเชื่อพระองค์ถ้าพระองค์ทรงหยุดทำสิ่งเหล่านั้น แต่พระองค์ทรงรักเรามาก เกินกว่าที่จะตกหลุมพรางนั้น ในอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง พระองค์จะทรงเสร็จสิ้นการทนทุกข์ของพระองค์ และจะทรงสละชีวิตของพระองค์ เพื่อทรงช่วยกู้เราให้รอด การสิ้นพระชนม์ของพระองค์จะทรงทำลายอำนาจของความบาปและความตายที่ครอบงำเหนือเรา และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์จะทรงเป็นแหล่งชีวิตนิรันดร์สำหรับเราทุกคนตลอดไป ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ เราอธิษฐาน พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด อาเมน